อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน พี่เตย MyRed_RedRose เองนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft กันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็น map นะคะ Toy Story Mash Up by Minecraft ที่พี่เตยบอกว่าพี่เตยซื้อไปเนาะ เราสามารถกดเลือก Create this world นี้ได้ แต่ว่าพี่เตยสร้างไปแล้วแหละ แต่พี่เตยจะมาให้ดูตรงนี้ค่ะ นอกจากเราจะได้ เขาเรียกว่าอะไร เป็นแมปแล้วใช่ไหม นี่เขาจะมีเป็นแบบตัวละครนะคะ ที่ให้เราเปลี่ยนหรือว่าเราเล่นกับเพื่อนก็ได้เห็นไหม คือรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นของ Toy Story 4 ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย คือมันแบบเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพี่เตยเลือกใช้เป็น Woody นะคะ หรือจะบัซ ไลท์เยียร์ก็ได้ ส่วนคนนี้คือเจสซี่ อันนี้โบพีฟนะคะ เขาจะมีชุดแต่งกาย 2 ชุดเนาะ เนี่ย เล็กซ์ ไดโนเสาร์ แล้วก็ อันนี้อ่านว่าอะไร เป็นพลทหาร แล้วก็เป็นไอ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวอันนี้ก็ได้นะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นคล้ายๆคู่ปรับ ไอ้ที่บัซ ไลท์เยียร์มาต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นในตัวละคร ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ที่เป็นคาวกอย คาวเบอร์ คาวบอย คาวเกิร์ล จำไม่ได้แล้วว่า เดี๋ยวต้องกลับไปย้อนดูนะคะ ก็จะมีพวกตุ๊กตาของเล่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้แบบ โอ้ยน่ารัก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เกิดที่แรกใช่ไหม ที่เราแบบเกิดในห้องของแอนดี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ เนี่ยฉากพวกนี้พี่เตยยังไม่ได้พาไปเลยนะคะ ร้านของเล่นใช่ไหม คือเหมือนจริงมาก อันนี้ก็จะเป็นตรงไดโนโก้อะทุกคน มันจะมีสถานที่แบบเป็นของเล่นคล้ายๆอวกาศเลย เนี่ย ถ้าเรามีเพื่อนนะคะที่เล่นด้วยกันเนาะ ก็ให้เลือก character แล้วก็แบบมาร่วมเล่นอะไรแบบนี้ได้ ก็จะมีส่วนสนุก โอเคปะ เดี๋ยวเราเข้า world กันดีกว่า โอ้โห มาพร้อมกับเจ้าสุนัขตัวโปรดนะคะ คือพี่เตยแบบ spawn น้องออกมาเนาะ สวัสดีครับ โอเค ทุบเตียงทิ้งก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวนะ นู่น อันนู้นเป็นบ้านของแอนดี้นะคะ ที่ part ที่แล้วพี่เตยพาไปทัวร์มาใช่ไหม เราควรจะเริ่มตรงไหนดี อันนี้คือพี่เตยปรับ render สูงสุดเลยนะคะ อาจจะหน่วงๆเนาะ เดี๋ยวพี่เตยปรับคืนก่อนนะแป๊บหนึ่ง ว้าว นี่เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้ก็ได้ หวัดดี มีหมาหลายตัวเหลือเกิน นี่นะคะ เวลาเราแบบ จะเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เดินมาทางนี้ก็ได้เนาะ เป็นคล้ายๆแสง เขาเรียกว่าอะไร สายไฟเหรอคะ ที่เป็นแบบจะมีไฟดวงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ที่เอาไว้ประดับ งานปาร์ตี้งานสังสรรค์อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแกก็ตกหรอกไอ้ตูดหมึก นี่นะคะ พี่เตยพยายามจะมาทางนี้แหละ เพราะว่ามันดูเชื่อมต่อกันดีอะเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ใช่ไหมในเรื่องอะ ที่ซิดเอาวูดดี้อะ วูดดี้กับบัสไลเยีย เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นวูดดี้หรือบัสไลเยีย พี่เตยจำไม่ได้แล้วค่ะ ที่โดนขังไว้ตรงเนี้ย ความจริงตรงนี้ในกล่องนี้ก็จะมีของนะคะ แต่พี่เตยก็ เก็บมาหมดแล้ว นี่นะคะ น่าจะเป็นห้องนอนของซิดแหละ เดี๋ยวเราลองบินดูดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของน้องเขาใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ เพลงดังมากเลย โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นที่นอนของแบบ เด็กผู้ชาย ดูสิความซกมก มีขวดนม เขาก็จะมีแบบภาพ เขาเรียกว่าอะไรอะ พวกภาพ โปสเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แปะตามห้องเนาะ ตามสไตล์เลย แล้วสังเกตว่าเขาจะมีแบบพวกอะไหล่ พวกของที่เขาประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะด้วยความที่น้องเขาเป็นคนแบบชอบทำลายตุ๊กตาของเล่นน่ะ ก็จะเอาไอ้หัวจากตุ๊กตาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ตามความชอบของน้องเขาเลย ตรงนี้คือล็อกไว้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้ที่ ปอดปลาเป้า หรือเปล่า เดี๋ยวนะ พี่เตยมีลูกธนูนะคะ แต่ว่า ไม่มีธนู มา ขอเสกมาสักอันหนึ่ง ก็คืออยู่ในโหมด ครีเอทีฟ เนาะ เอาเด้งเหรอ โอเค กระเด้งหมดเลยอ่ะ นี่นะคะ ภายในห้องก็ถือว่าทำได้สมจริงเนาะ ชอบอ่ะ แล้วลองนึกถึงเวลาเราเป็นของเล่นตัวน้อยๆ แล้วลองเข้ามาแบบ เวลาเราเป็นของเล่นใช่ไหม ลองนึกสภาพดูสิว่ามันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้ห้องอะไรเอ่ย หน่อยขอสำรวจหน่อย น่าจะเป็นเหมือนห้อง เก็บของหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เนี่ย เราก็สามารถกระโดด กระโดดไม่ขึ้น นี่นะคะ น่าจะปีนไปได้แหละเนาะ ต้องสภาพถ้าเราไม่ได้อยู่ในโหมด Creative สิ ใช่ไหม นี่เลย แล้วก็ หน้าโลนนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีของ มีเชสให้เรามาเก็บนะ มีลูกตาแมงมุม มีหัว ซอมบี้ มี เขาเรียกว่าอะไร รั้วเหล็ก เสียงพี่เตยแหบอะ รู้สึกว่า <laughs> พูดมากนะคะ โอเค ออกจากห้องนี้กันดีกว่าค่ะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น มีชั้นล่างด้วย นี่นะคะ เราเข้าห้องนี้ ขอห้องนี้ต่อเลยละกัน ว้าว รู้สึกว่า น่าจะเป็นห้องนอนของน้องสาวของซิดนะ พี่เตยจำไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไร จำไม่ได้เลยค่ะ ลืมหมดแล้วนะคะ ดูเมื่อนานมาแล้ว เนี่ยเหมือนน้องสาวเขาก็ชอบของเล่นเหมือนกันนะคะ โอ้ย เหมือนตรงนี้จะเอาไว้จัดปาร์ตี้น้ำชาทุกคนใช่ไหม จัดปาร์ตี้น้ำชากับตุ๊กตาของเราว่ะ ส่วนที่นอนก็จะเป็นแนวเจ้าหญิงเลยเนาะ นะคะ ตามสไตล์เด็กผู้หญิงเลย ก็จะมีตู้หนังสือใช่ไหม ตู้ไว้เก็บของบาบา อุ้ยมีดอกไม้ด้วยค่ะ น่ารักมาก โอเค สนุกเลยแหละ ถ้าเราได้แบบชวนเพื่อนมาเล่นน่ะ ห้องต่อไป กระโดดหน่อย เพลงก็เพราะนี่ฮะ อันนี้ น่าจะเป็นห้องนอนหรือเปล่า อาจจะเป็นห้องนอนของผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ จะมีเป็นคล้ายๆกระเป๋าเดินทางสมัยก่อนเนาะ อาจจะเป็นกล่องเก็บของก็ได้นะคะ เขามีบันไดให้เราขึ้นด้วยนะ แต่ไม่มีของให้เราโด <laughs> ฉันติดคำนี้ได้ไง นี่ จะสวยกว่านี้นะคะ ถ้า view distance ของเรากว้างไกลกว่านี้นะคะ นี่มีเชดข้างบนด้วย สวยอ่ะ ชอบจังเลยค่ะ แต่ว่าเตียงนอนเหรอเนี่ย เหมือนจะไม่มีหมอนอ่ะ ห้องนี้หรือเปล่า โอ้ คล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องใต้หลังคาหรือเปล่า เหมือนแบบเอาไว้เก็บของ เนี่ย เพราะว่ามันจะมีแบบเป็นรอยอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นขั้นๆอย่างเงี้ย เหมือนหลังคา เป็นไปได้เนาะ อาจจะเป็นห้องใต้หลังคาก็ได้นะคะ โอ้ มองเห็นแบบสวนแบบนอกบ้าน อันนี้น่าจะหัวกวาง กวางใช่ไหม แบบนี้กวางเนาะ รูดอฟหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ <laughs> รู้จักรูดอฟกันใช่ไหมทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นดนตรีแหละ กีตาร์หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย สังเกตจากของพวกนี้ รู้สึกว่าบ้านนี้เขาจะชอบอะไรที่เป็นแนว ประดิษฐ์ประดอยอะทุกคน นี่นะคะ มีเก้าอี้นั่ง ก็มีที่เก็บของอะไรแบบนี้เนาะ พี่เตยเป็นคนเสียงแหบง่ายมากๆเลย ยิ่งถ้าพูดมากแล้วก็นะ หมดแล้ว เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะ จะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นไหมเนาะ นี่นะคะ หรือเราจะปีนจากข้างบนก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเหมือนจะมีแบบ เป็นบันไดอะค่ะ โอ้ ตรงบันไดอะค่ะทุกคน คล้ายๆเป็นแคนดี้เหมือนกันนะ เป็น ลูกอมแท่งๆอะ โอ้ ทางนี้ก่อนไหม ทางนี้ โอ้ยังมีห้องอีกนะ หลงแน่นอนค่ะ ถ้าจำไม่ได้นี่รับรองหลงแน่นอน อันนี้โอเคห้องน้ำ ห้องน้ำก็เหมือนกันนะ จะมีแบบอ่างอาบน้ำนะคะ เปิดน้ำนอนแช่นะ น้ำเย็นน้ำร้อนอะไรก็ว่ากันไป ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหม พี่เตยชอบมาก คือเขาเอาเพลงจากในเรื่องมาเลยอ่ะ เหมือนจะซื้อลิขสิทธิ์มาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่แหละเนาะ เพราะว่า Minecraft เขาเป็นคนแบบสร้างมาเองเลย อันนี้ก็จะห้องนั่งเล่นแหละ แต่แบบเล็กไปนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตู้หนังสือนี้เขาแบบให้เราปีนได้ด้วยนะคะ ว้าว แล้วเราจะไปโผล่ไหน โอเค มโนว่าปีนขึ้นมา มืดมากเลยค่ะ อ๋อ เอาไว้อาจจะขึ้นมามองแบบมุมมองสูงๆอะไรแบบนี้ ก็จะมีทีวีนะคะ มีโซฟาเนาะ มีทีวี ก็ทีวีตั้งแต่สมัยโบราณนะ อย่างที่พี่เตยบอกว่ามันตั้งแต่ปี 1995 แล้วอะ คือแบบนานมากนะคะ อาจจะตามสมัยนั้น อ๋อ นี่ไง ปีนดูได้นะคะ โอ้ย มืดแล้วอะ นอนไหมทุกคน นอนตรงนี้แหละ เดี๋ยว วางไม่ได้หรอ ทำไมอะ ทำไมอะ ทำไมแกถึงวางไม่ได้อะ เหมือนน้องหมาเราก็จะอยากนอนกับเราด้วย โอ้ยตามติดเราตลอดเลยนะคะ หลังจากให้กระดูกไปเนาะ พอมาตรงนี้ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของแหละ นี่ โอ้ สีดำขาวพี่เตยชอบมาก นี่ห้องครัวค่ะ ก็ดูแบบเรียบง่ายเนาะ เป็นแบบตามสไตล์ครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีภาพวาด โต๊ะกินข้าว อยู่ด้วยกัน4คนพ่อแม่ลูก มีซุปเห็ด มีซุปกระต่าย คืออาหารที่มันเป็นซุปที่มันใส่ถ้วยอะ รู้สึกว่าเปลืองพื้นที่มากเลยค่ะ เพราะว่ามันแบบ มันไม่รวมเป็นสแต็กไว้ให้เราเนาะ โอ้ แต่ตรงนี้หรูมาก เนี่ยเตาหรูมากโดยเฉพาะตรงนี้ เฮ้ย ตรงพื้นที่อบอะ คือเขาน่าจะมีแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่ย่างเนาะ โอ้ แบบอาจจะทำจานใส่ไก่ย่าง ทำพายอะไรแบบเนี้ย โห ถ้าแบบนั้นนะ สุดยอดมาก เฮ้ย แต่เตาหรูมาก คือในเนี้ยเหมือนเขาจะย่อไอเทมลงมั้ง พวกบล็อกอะไรแบบเนี้ย อาจจะย่อไอเทมลงหรือเปล่า ถ้าไปสร้างจริงๆของเรานี่คงจะแบบ โอ้ my god นะ ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจาน โอ้ เขาก็ใส่ใจรายละเอียดดีเนาะ จะกินน้ำเหรอลูก ฮะ หนูจะกินน้ำเหรอลูก โอ้ นั่งได้ด้วยนะคะ เอ้ย น่ารักอ่ะ น้องเป็น ไม่ใช่สุนัขจิ้งจอกอะ วูฟ หมาป่าปะ แต่เขาใส่เป็นแบบ texture ของน้องเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ย น่ารัก หนูกินได้ไหมลูก เอามากินได้ด้วย เนื้อหมู ตรงนี้อาจจะมีแบบเป็นทิชชู่นะคะ มีทางให้เราลงไปด้วยนะ โอ้ น่ารัก ขอลงหน่อย ว้าว โอ้ มนุษย์ไม่อยู่ เราสามารถมาเล่น roleplay กับเพื่อนได้นะ roleplay บทบาทสมมุติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องซักล้าง จริงดิ มันมีอะไรให้เราแบบสำรวจได้ไหม ไม่มีเลย น่าจะทำเป็นแบบชิ้นผ้า เอ๊ะ อันนี้ห้องอะไร เหมือนจะไป อ๋อ สู่ข้างนอกค่ะ เป็นนอกบ้านแล้วเนาะ จะมีรั้วบ้าน ไปไหนได้บ้างอะเนี่ย อันนี้อะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อาจจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่า โอ้ ใช่เลย เนี่ยค่ะ จะมีแบบพลั่ว มีอะไรที่แบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ ตรงนี้มีเช็ดด้วย โอ้ย เบอร์เกอร์ เป็น เดี๋ยวนะ เป็นเนื้อวัวค่ะ เป็นเนื้อวัว แต่เขาทำมาในรูปแบบของเจ้าเบอร์เกอร์ <gasps> เลิศ อุ๊ย อันนี้เป็นทอง เราควรเก็บไปไหม มี Golden Pickaxe ด้วย Pickaxe ไอ้ที่ขุดหินเนาะ นี่นะคะ มันทำให้เราแบบ เอาไว้สำรวจอะไรเงี้ยพื้นที่ เขาก็จะมีบันไดให้เรา นะ อ้าว เนื้อไม่นะ โอ้ไม่น้อง นู น้องตกจากที่สูง RIP ให้กับสุนัขของพี่เตยด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างของเล่น เหมือนกับซิดเขาแบบชอบประดิษฐ์นู่นนี่นี่นั่นน่ะเนาะ เดี๋ยวนะ ครั้งก่อนที่พี่เตยมาตรงนี้นี่รู้สึกเหมือนจะมีเจ้าม้า เป็นม้าสีน้ำตาลน่ะ เหมือนในเรื่องเลยนี่ไง นี่พี่เตยติดอ่านมาให้น้องด้วย ไหนขอขี่หน่อย นี่นะคะ ว้าว หวัดดี นี่นะคะ ทักทายเพื่อนฝูง เนี่ยก็ตรงนี้เหมือนราวตากผ้าเนาะ ส่วนนอกบ้านก็ประมาณนี้นะคะ เหมือนไม่มีอะไรละ ขอออกหน่อย ออก ฉันจะออกไปข้างนอกอ่ะ เหมือนจะออกไม่ได้ค่ะทุกคน เหมือนน้องตัวใหญ่ไป เดี๋ยว น้องตัวใหญ่ไป อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆโรงเก็บอุปกรณ์เครื่องมือเช่นเดียวกันนะ มีตัวอะไรด้วย เดี๋ยวนะ creeper เหรอ แกเป็นใคร แกเป็นใคร ซอมบี้ค่ะทุกคน เป็นซอมบี้อันน่ะ โอ้ ตายเลย ครั้งเดียวตายเลย โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะมีอะไรอีก ตอนนี้ก็ 17 นาทีกว่าแล้วเนาะ แกะ แบะ แบะ เรียกร้องแบบนี้หรือเปล่า อันนั้นแพะหรือแกะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอเค บินเลยแล้วกันนะ หมดแล้วทั้งบ้าน บ้านของซิดมีแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวนะ ภาพไม่สวยเลยอ่ะ นี่นะคะ พี่เตยก็พยายามเปิด view distance เพิ่มแล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้เรายังไม่ได้มาสำรวจเลยเนาะ เอาไว้เป็น part หน้าดีไหม ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะ รู้สึกพูดติดติดขัดขัดแล้วนะคะ รู้สึกแบบพื้นที่อาณาเขตตรงนี้จะไปไหนไม่ได้แล้วนะ โอ้ ช้ามากเลยอะ โอ้ เนี่ยค่ะ น่าจะสิ้นสุดแล้วแหละ แต่ก็แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวเราค่อยมา part อื่นละกัน สำหรับวันนี้นั้น ด้วยความที่พี่เตยสูญเสียน้องหมาไป พี่เตยจะ นี่ โอเค เสกมาเลยค่ะ คิ้วน้องตก เป็นไง เป็นไง น้องกินอะไรไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าต้องกินกระดูกนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่เตยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ จบการรีวิวบ้านของซิดแต่เพียงเท่านี้ ส่วนน้องๆ เนี่ยนะคะ น้องๆสุนัขเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพี่เตยจะเอามาเลี้ยงแล้วกัน เพราะรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกินนะคะ อยู่คนเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย ไว้อาลัยให้กับน้องหมาด้วย <laughs> บ๊ายบายค่ะ